ให้ไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณประจำวันนี้นะคะ มาเช็คสิว่า เขารู้สึกยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างกันแล้วนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันเลยนะ ลองให้ไพ่เล่าเรื่องสิว่านะเวลานี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่ใบแรกนะคะ สิบดาบ โอเค ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะที่จบกันไปเนี่ย ปัญหาค่อนข้างที่จะหนักหน่วง หรือบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะคะ วนเวียนวนเวียน จนทำให้เขาอ่ะอยู่ในความรู้สึกที่แบบเบื่อหน่าย นะคะ เบื่อหน่าย แต่ energy ของไพ่จะเห็นได้ว่าดาบทิ่มแทงลงไปไม่รู้กี่กี่เล่มต่อกี่เล่ม แต่ energy ของเขาเห็นไหมคะ นี่คือกำลังออกกำลังกายอยู่นะคะกำลังโยคะอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะไพ่จะสื่อว่าไม่ว่าจะเจ็บมากี่ครั้งหรือปัญหาเดิมๆซ้ำๆ แต่ดูดูตัวเขาตอนนี้เขาก็คิดว่าเขาก็ยังรับไหวนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไพ่สิบดาบอ่ะบางมุมเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ที่ไม่ดี แต่ถ้าสำรับนี้นะคะ ในมุมมองของนัชชานัชชาเห็นเขาออกกำลังกายแล้วอ่ะ ดังนั้นอ่ะสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือ ขอเวลาไปพักฟื้นก่อนนะ ถ้าสภาพร่างกายฉันพลิกฟื้นดีขึ้นเมื่อไหร่ ฉันคิดว่าฉันยังไหวนะ และฉันจะกลับมาสู้ต่อในความสัมพันธ์นี้ และ energy ของท้องฟ้าที่มันมืดมิดน่ะ นั่นหมายถึงว่ารอเวลา รอให้พรุ่งนี้เช้าพระอาทิตย์ขึ้น ค่อยว่ากันใหม่ อย่างน้อยในความสัมพันธ์นี้ไพ่ใบแรกจะสื่อว่ายังไม่จบนะ ฉันยังไหว นะคะ ใบต่อมาสิ เป็นอารมณ์ต่อเนื่องนะคะ อย่างที่บอกว่าท้องฟ้ามืดมิดนะคะ รอเวลาให้เช้าก่อน ออกกำลังกายอยู่พักฟื้นร่างกายอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นสดใส เดี๋ยวฉันจะ take action บางอย่าง คนอีโก้อย่างเขานะคะ คนอีโก้อย่างเขาเนี่ยแหละ ที่เราเห็นว่านิ่งเงียบกันไปเนี่ย เหมือนจริงๆ energy ไพ่มันจะเหมือนกับว่า อ้าว ล้มหายตายจากกันไปหรอ จริงๆไม่ใช่นะ ไพ่ใบเนี้ย ไพ่แค่จะสื่อว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดไปพักฟื้น เมื่อคนคนนี้กลับมาแข็งแรงนะคะ ร่างกายแข็งแรงแล้ว จากท้องฟ้ามืดครึ้มแสงสว่างพระอาทิตย์ส่องแสงแล้ว เขาจะมีการ take action การ take action ของเขาก็คือเขาจะมายื้อคุณกลับไป เขาจะมาดึงคุณกลับไป เขามีความเชื่อมั่น เขามีความมั่นใจนะ ว่าคุณน่ะยังรักเขา และเขาก็เชื่อมั่นในศักยภาพพละกำลังของเขา ว่าเขาจะสามารถที่จะดึงคุณกลับไปได้ มีความอีโก้อะนะ แล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบอะไรที่ยากๆ ยิ่งตอนเนี้ยคุณอะทำเป็นเพิกเฉย ไม่ได้รอเขาไม่ได้ตามเขา แล้วก็ทำท่าเหมือนว่าฉันอยู่ได้แล้ว ฉันจะ move on อะมันยิ่งเหมือนเกมที่ท้าทายเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบอะไรยากๆ ชอบเอาชนะ ชอบความท้าทาย แล้วก็มั่นใจว่าจะทำสำเร็จ คุณกับเขามีพลังงานของความแตกต่างนะ บางคู่ก็คือแตกต่างกันด้วยอายุ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม หรือบางทีมันมีความแตกต่างทางด้านสังคมนะคะ แต่สิ่งที่เห็นในตอนนี้นะ ชัดเจนมากว่ารอฉันพักฟื้นก่อน รอฉันออกกำลังกายโยคะก่อน เดี๋ยวกลับมาแข็งแรงเมื่อไหร่ เดี๋ยวฉันจะกลับมายื้อกับเธอ จะกลับมาแบบสู้กับปัญหาเดิมๆเนี่ยแหละนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ โอเค เขาเชื่อว่าในความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบ energy นะคะ สองเหรียญวนเวียนวนเวียนนะคะ เขาเชื่อว่ามันยังไม่จบ ถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์นี้เรากับเขาจะมีประเด็นปัญหากันมากี่ครั้ง แต่เมื่อห่างกันไปแล้วสักระยะหนึ่ง มันก็สามารถที่จะกลับมาต่อกันติดได้ทุกครั้ง อาจจะเป็นที่คุณก็กลับไปคืนดีกับเขาทุกครั้งอ่ะ มันก็เลยทำให้เขามั่นใจว่ามันตัดกันไม่ขาดหรอก ใบต่อมานะคะ สามเหรียญนะ เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากที่จะกลับมามีบทบาท มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เห็นไหมคะ ไม่อยากให้คุณโยคะคนเดียว อยากจะมาออกกำลังกายเป็นเพื่อน เขามองว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะ เป็นทีมดีกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบนะคะ เขาจะกลับเข้ามา แล้วก็การกลับมาครั้งนี้ เขาอยากให้คุณรู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะแก้ไขคนเดียวได้นะ ต้องร่วมมือกัน ต้องช่วยกัน ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อกันได้ และถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม หรืออาจจะแข็งแรงกว่าเดิมก็ได้นะ เขาอยากจะบอกอะไร The Hermit อืม พลังงานของความสงบนิ่งนะคะ แต่เห็นไหมคะว่าคนคนนี้ในช่วงที่ห่างกับคุณน่ะ ความนิ่งเงียบความสงบ มันทำให้เขาอ่ะคิดอะไรได้นะคะ จุดที่เขาอยู่เนี่ยเหมือนเขาเก็บตัวอยู่ในห้อง นั่นหมายถึงว่าเขาปลีกวิเวก ห่างกับคุณไปแล้ว แล้วตอนนี้เขาคิดอะไรได้นะคะ สิ่งที่เขาคิดได้คุณเห็นไหมคะ energy ก็คือมีแสงสว่างเข้ามานะคะ มีแสงสว่างเข้ามาในความคิดของเขา เรียกได้ว่าความเงียบความสงบอ่ะ มันทำให้เกิดแสงสว่างแห่งปัญญา มันทำให้เขาตื่นรู้ และมันทำให้เขาคิดได้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างมีคุณกับไม่มีคุณอะไรมันจะดีกว่า เขาเป็นคนที่แปลกนะ ในตอนที่อยู่ใกล้ๆกันอ่ะ บางทีปัญหามันเยอะ แล้วก็มีในเรื่องของความทิฐิอีโก้ อยากจะเอาชนะกันไม่ยอมกัน เขารู้สึกเหนื่อย แต่พอได้ห่างไปแล้วอ่ะ ได้ไปฮีลใจ ได้ไปพักฟื้นแล้วอ่ะ ความสงบอ่ะ มันจะฮีลเขาได้ดีมาก มันก็เลยทำให้เขาเริ่มที่จะกลับมาแข็งแกร่งนะ และอยากที่จะกลับมาสู้รบปรบมือกับความสัมพันธ์นี้อีก ตื่นรู้แล้วนั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมา ว้าว พลังงานพลิกฟื้นเลยนะคะ จากที่คนคนเนี้ยนะคะ ที่อยู่ใน energy ที่แบบเนี่ยชุดแดงนั่งห่อเหี่ยวอยู่ตอนเนี้ยเขาพลิกฟื้นละนะคะ เขาพลิกฟื้นพร้อมที่จะแบบเฉิดฉายละ เขาจะบอกว่าเมื่อถึงวันหนึ่งที่เขาพร้อมที่เขามี energy ชาร์จแบตมาเต็มแล้วอ่ะ เขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาพลิกฟื้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือจะกลับมาทำให้คุณน่ะหลงรักเขาอีกครั้งนะคะ และเชื่อไหมคะว่าไพ่สองใบนี้มีความมั่นหน้า มีความมั่นใจว่าฉันทำได้แน่นอน ฉันสามารถทำให้เธอกลับมาตกหลุมรักฉันได้เหมือนเดิม และครั้งนี้ฉันจะทำให้มันดีกว่าเดิม ทำให้เธอไม่สามารถที่จะไปไหนจากฉันได้ แต่บางกรณีหมอก็รู้สึกว่าเขาก็อาจจะคิดถึงเรื่อง สิบแปด บวกเหมือนกันนะ ดูมันมี passion อ่ะ ดูมันมีความร้อนแรงอ่ะ ยังไงก็ไม่รู้นะ ค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรต่อไพ่ใบต่อมา แปด เหรียญ โอเค ดูเหมือนว่าคนคนนี้นะคะ ในช่วงที่ห่างกันไปเนี่ย เขาก็ได้ไปคิดทบทวน คิดวนๆ คิดซ้ำๆนะคะ คิดทุกอย่างนะ เนี่ย แปด เหรียญกับ สอง เหรียญเนี่ย เป็น energy ของเหรียญที่มันวนเวียนวนเวียน แล้วก็มารวมกัน หาวิธีที่จะให้เรากับเขาอ่ะ กลับเข้ามา กลับเข้ามาในชีวิตกันละกัน และเขาเชื่อว่าการกลับมาครั้งนี้จะไปได้ดีกว่าเดิม คือเขาอ่ะตั้งใจนะว่าถ้ากลับมาครั้งนี้เขาจะกลับมาทำดีกับคุณแบบสม่ำเสมอ ทุกๆครั้งเขาอาจจะกลับมาทำดีแค่ช่วงแรกๆ แต่พอคุณอยู่ตัวแล้วอ่ะ เขาก็เหมือนจะเรียกว่าพลังงานตกอ่ะนะ แต่ครั้งนี้เขาตั้งใจ ตั้งใจจริงๆที่อยากจะทำดีกับคุณสม่ำเสมอนะคะ ใบต่อมา โอเค พลังงานหนึ่งไม้เท้า ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะ take action แล้ว energy มาเต็มนะคะ และไม้นะคะ หนึ่งไม้ที่อยู่ตรงนี้คุณเห็นไหมคะว่ากิ่ง กิ่งใบแตกออกมาละ เขาเชื่อว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ที่เราและเขาอ่ะจะต้องกลับมาพูดคุยกัน ถึงเวลาแล้วที่ความสัมพันธ์น่ะ ที่มันนิ่งเงียบกันไปจะต้องถูกจุดติดอีกครั้ง เบื้องต้นก็กลับมาคุยกันก่อน มีอะไรที่ต้องปรับต้องแก้ ถ้าเกิดว่าทั้งเราและเขาสามารถที่จะคุยกันปรับด้วยกันได้นะคะ มันก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ ขอดูซิว่าเขาตั้งใจกลับมาคบกับเราแบบแฟนใช่หรือไม่อะตั้งใจอย่างนั้นไหม ไพ่ห้าไม้เท้า เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาก็อยากกลับมาคบ แต่เขาต้องการที่จะชัวร์ก่อนนะ เคลียร์ปัญหาก่อน ปัญหาอะไรที่เคยทำให้เรากับเขามีข้อขัดแย้งอ่ะ เคลียร์ให้ได้นะคะ เราต้องมั่นใจก่อนว่าเหตุการณ์เหล่านั้นอ่ะมันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดการปัญหาในเรื่องของสิ่งนั้นอ่ะ ปัญหาเดิมๆซ้ำๆหรือคำพูดและอารมณ์นะคะ จัดการได้ แล้วค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าครั้งนี้เขาอยากจะกลับมาแบบเราไม่ต้องรีบร้อนน่ะ ไปแบบเรื่อยๆ ไปแบบสบายๆ ถ้ามันใช่ยังไงมันก็หนีกันไม่พ้นนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ